สมัครดูบอลผ่าน Android Box และ Android TV ต้องทำยังไง ถ้าคุณมีกล่อง Android Box อยู่ที่บ้าน บอกเลยว่าสมัครดู Monomax ได้ง่ายมาก กล่องที่ใช้ได้ เช่น Max Play AIS Play Box 3BB GIGA TV หรือกล่องอื่น ๆ รุ่นที่รองรับ Google Play เข้าไปที่ Google Play จากนั้นกดค้นหาแล้วพิมพ์ Monomax ทำการติดตั้งให้เรียบร้อย แล้วกดเปิดแอปพลิเคชัน Monomax กดปุ่มสมัครบัญชี ใช้มือถือสแกนเพื่อสมัคร สแกนเลย ระบบจะพามาสู่หน้าเลือกแพ็กเกจ เลือกแพ็กเกจ Standard ดูได้ทั้ง PremierLeก FA Cup และกีฬาอื่น ๆ รายเดือน 299 บาท รายปี 2,999 บาท เมื่อเลือกได้แล้ว กดปุ่ม สมัครแพ็กเกจ สมัครด้วยเบอร์โทรจะง่ายที่สุด หลังจากนั้นกรอกรหัส OTP ที่ได้รับจากทาง SMS เลือกตั้งรหัสผ่านของคุณให้เรียบร้อย หลังจากนั้นกดชำระเงิน รอสักครู่ ระบบจะนำคุณเข้าสู่ Monomax รับชมผ่านทางทีวีอัตโนมัติ เพียงเท่านี้ คุณก็จะไม่พลาดความสนุกแม้แต่แมตช์เดียว